ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพไปยังอาจารย์พระครูศรี รัตนธรรมวิเทศเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม แมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ขอโอกาส ท่านพระครูวินัยทรเกรียงศักดิ์ ทิติสัมปันโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม UK ขอถวายความเคารพแด่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย ก็วันนี้ได้เวลา รายการเสียงธรรมจาก UK ปกติพวกเราที่วัด ศรีรัตนารามจะมีการจัด แสดงธรรมะ วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที เป็นประจำทุกสัปดาห์ ก่อนอื่นวันนี้ก็ ขอ แสดงความอาลัย แด่การจากไปของ หลวงพ่อสมเด็จ รัชมังคลาจารย์อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน สมเด็จพระสังฆราชอดีตที่ปรึกษา มหาเถรสมาคม อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำ อดีตประธานสมัชชามหาคณิตศร อดีตประธานอำนวยการโครงการหมู่บ้านศีลห้า หลวงพ่อพระเดชพระคุณสมเด็จรัชมังคลาจารย์ มีอุปการะต่อคณะสงฆ์ไทยเป็นอย่างมาก รายการเสียงธรรมจาก UK ขอถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอแสดงความอาลัยไปยังแม่จีสันสนี ผู้เป็นผู้นำของอุบาสิกา ได้ นำความสงบสุขมาให้กับทุกท่านที่ปฏิบัติตามคำสอนของแม่ชี วันนี้ ก็รายการเสียงธรรมจาก UK ก็เป็นธรรมดาวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นหน้าที่ของอาตมา พระมหาพัชรพลอารยธรรมโม ทำหน้าที่ได้รับโอกาสทำหน้าที่ ที่จะมาคุยธรรมะกับญาติโยม ธรรมะของอาตมาก็อย่างที่บอกว่าเป็นธรรมะที่ ง่ายๆแล้วก็สามารถที่ จะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเพราะว่ามีจุดประสงค์ ในการพูดธรรมะหรือว่าแสดงธรรมนั้นเนี่ยเพื่อให้ญาติโยมเนี่ย เอาไปใช้ได้จริงๆไปใช้ได้จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นธรรมะที่เรียนกันสอนกัน รู้กันแต่เอาไปใช้อะไรไม่ได้ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ เป็นโอกาสพิเศษ ที่ได้รับความอนุเคราะห์ จากคนดังทางเมืองไทย อาตมารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย <laughs> ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่า ปกติไม่ค่อยได้คุยกับคนมีชื่อเสียง เป็นผู้มีชื่อเสียงทางออนไลน์แล้วก็รู้สึกดีใจที่ท่านอนุเคราะห์ เมตตาพวกเราที่โดยเฉพาะ แฟนคลับชาวอังกฤษ ที่ติดตามหลวงพี่ท่านอยู่ ก็มีหลายคนหลายท่านบ่นว่าอยากจะเจออยากจะพบกับหลวงพี่ อาตมาได้รับโอกาสจากท่านก็ถือว่าท่านอนุเคราะห์แก่พวกเรา ขอ นิมนต์ครับ ก่อนอื่นขอแนะนำ สักนิดหน่อยนะครับว่า อาตมารู้จักกับท่านมาบ้าง แล้วก็มีน้องชายที่ว่าทำงานอยู่ที่วัดของท่าน ก็ท่าน อนุเคราะห์ให้โอกาสมาพูดธรรมะในรายการเสียงธรรมจาก UK ก็คือหลวงพี่กาโตะที่เรารู้จักกันทั่วไป แล้วชื่อจริงของท่านก็คือพระ พงศกรจันแดงอาตมาเคยได้ยินท่านเล่าให้ฟัง เรื่องว่า ท่านเข้ามาบวชยังไง ก็รู้สึกชื่นชม ที่ท่านเข้ามาบวชแล้วก็ ทำหน้าที่ใช้สื่อ เผยแพร่ธรรมะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เข้าถึงผู้คนมากมาย นิมนต์ครับหลวงพี่กาโตะครับ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์พระมหา พัชรพลแล้วก็ขอ กราบถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถระทุกรูปนะขอเจริญพร ไปยังญาติโยมญาติธรรมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่อยู่ในต่างประเทศวันนี้รายการ เสียงธรรมจาก UK ก็ อาตมานี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความเมตตาธรรมจากพระอาจารย์ได้มาพูดคุยทักทายจริงๆแล้วไม่มีโอกาสจะได้สื่อสารกับญาติโยมที่อยู่ต่างประเทศเลย แต่ก็ทราบว่าเยอะแล้วก็ที่เป็นแฟนคลับที่ติดตามธรรมะของอาตมาก็เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมามีงานนิมนต์ต่อแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาประมาณสัก 2 3 4 นาทีที่ได้มาพบ ยังไงก็ได้ยินเสียงหายคิดถึงกันก็ถือว่าเยอะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ มีโอกาสปีหน้าปีอะไรถ้าว่าสถานการณ์มันดีก็จะ มีโอกาสไปเยี่ยม
หลวงพี่กาโตะครับพอดีมีปัญหาเรื่องเทคนิคนิดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ไม่ขึ้นเหรอ ไม่เห็นเลยเหรอ เดี๋ยว พี่ร่วงครับเดี๋ยวผมขอปรับสักนิดนึงครับ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเค วัดศรีภาษาไทยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แล้ว
ครับไม่สังเกตครับ
โอ้ ครับครับ